เดิน
ครับ
เสร็จนะคะ เสร็จ
แซดเครื่องสองมิลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนมีเครื่อง CNC ขนาด สี่คูณแปด ฟุต มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจดูนะครับว่าน่าซื้อไปใช้หรือเปล่านะครับ คือเครื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เครื่องนี้เพิ่งเสร็จใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
ครับผม รายละเอียดของเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้จะมีความแตกต่างจากเครื่องเมื่อปี สองพันสิบแปด อยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับ มีอะไรแตกต่างบ้างครับ
หลักๆเลยที่แตกต่างก็คือหัวกัด spindle กับการสั่งงานค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะ
หัวตัด spindle เป็นแบบไหนครับผม
สำหรับรุ่นปรับปรุงนะคะ
ครับ
ตรงนี้ที่เราติดตั้งไว้แล้วตรงนี้ค่ะ จะเป็นหัวกัด spindle air cool ค่ะกำลังหนึ่งพันห้าร้อย
อ่า
วัตต์ค่ะ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เนาะของปีก่อนๆเนี่ยจะเป็นหัว
ครับ
trimmer แบบนี้
ของปี สองพันสิบแปด
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้ก็ไม่ได้จำกัดนะคะว่า
ครับ
จะต้องใช้รุ่นแบบนี้เท่านั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องการใช้รุ่นเป็นหัว
ครับ
trimmer แบบเดิมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้ได้ค่ะ
ครับผม แน่นอนว่าท่านผู้ชมจะต้องถามว่าสองรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร
แตกต่างกันยังไงคะ
ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ชมฟังกันนะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้นะครับก็ใช้ดีนะครับ ก็มีทั้งหลาย มีตั้งหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Makita Marktech หรือว่า Sensonno นะครับ ก็เป็นเครื่องมือมาตรฐาน เป็น trimmer มาตรฐานนะครับ ที่ช่างไม้ใช้กันนะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างของสองรุ่นนี้คือ คือรุ่นนี้จะมีแปรงถ่านแบบนี้ครับ เดี๋ยวรบกวนน้องพิมพ์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ ลองซูมกล้องดู
นี่ค่ะแปรงถ่าน
ครับ
ซึ่งเราก็จะให้ไปด้วยหนึ่งคู่นะคะ ไว้สำหรับเปลี่ยนว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ารุ่นที่ติดตั้งไปให้แปรงถ่านมีการสึกหรอจนหมดไปนะคะ
ใช่ครับ อย่างที่ท่านทราบกันนะครับว่าแปรงถ่านลักษณะนี้ถึงจุดหนึ่งก็จะสึกหรอแล้วก็หมดไปนะครับ แล้วก็เราต้องเปลี่ยน แต่นั่นแหละครับก็คือข้อแตกต่าง ข้อดีคือของของรุ่นนี้คือไม่มีแปรงถ่านนะครับ ก็จะใช้ได้ยาวเลยครับ ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแปรงถ่าน อีกเรื่องหนึ่งที่ที่น่าสังเกตเหมือนกันก็คือว่า ตัวทุ่นเหมือนกันนะครับ ตัวทุ่นก็สามารถสึกได้เพราะว่ามีมีทองแดงใช่ไหมครับ ถึงแม้เราเปลี่ยนแปลงฐานไปแล้ว ทองแดงที่เป็นอยู่ตรงทุ่นนะครับ ก็จะสึกได้เช่นเดียวกัน ครับ หรือว่าถ้าจำไม่ผิดเขาเรียก commutator นะครับ ก็จะสึกได้เช่นเดียวกัน แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่มีการเสียดสีใดๆนะครับ นอกจากลูกปืนนะครับสำหรับลูกนี้มีลูกปืนสี่ สี่ สี่ สี่ลูกปืนนะครับ มีทั้งหมดสี่แบริ่งอยู่ในนี้นะครับ อันนี้จะมีสองแบริ่งหรือสองลูกปืนนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็คือความแตกต่าง ส่วนกำลังก็จะเยอะกว่านะครับ ก็ท่านผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับ ใช้ชุดนี้ก็ได้ ราคาก็จะถูกลงนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่เลือกชุดนี้ก็ราคาก็จะแพงขึ้นครับ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดเรื่องอื่นๆกันบ้างครับ
อ๋อ เรื่อง spindle ยังยังมีข้อแตกต่างที่ยังไม่ครบถ้วนค่ะ
อ่าน้องพินแนะนำ ครับ
ก็อย่างเช่นเรื่องอื่นนะคะข้อดี
อ่ะ
ข้อนี้อันนี้ข้อดีคือเรื่องราคาเนาะ
อ่าราคาถูกเห็นได้ชัดเลย
ทีนี้มาดูข้อดีของรุ่นรุ่นนี้กันบ้างนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากเรื่องความทนทานในการใช้งานแล้วเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยใช้งานต่อเนื่องยาวนานได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ข้อดี
ครับ
อื่นๆก็อย่างเช่นเสียงเบากว่าค่ะ
อ่า แน่นอนใช่ใช่ใช่
อย่างถ้าท่านใดเป็นช่างไม้ใช้ trimmer อยู่เป็นประจำเนี่ยต้องรู้แล้วว่าเสียงเขาดังขนาดไหนนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องอย่างอื่นก็อย่างเช่น การใช้ดอกกัดค่ะ การใช้ trimmer แบบนี้นะคะ ท่านช่างไม้หลายท่านก็จะทราบว่าเขาก็จะมีหัวสำหรับใช้กับเครื่อง trimmer เนี่ยหลากหลายแบบเป็นสิบแบบเหมือนกัน
ครับ
เราสามารถใช้หัวแบบนั้นได้ทั้งหมดค่ะ และหัวกัดอย่างอื่นที่มีแกนจับ
ครับ
หกจุดสามห้า มิลก็ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ เราสามารถใช้ดอกกัดที่มีแกนจับเท่าไหร่ก็ได้
อ่า
ตั้งแต่ สอง มิล สาม มิล สี่ มิล ห้า มิล หก มิล เจ็ด มิล หรือว่า
ใช่ครับ
หนึ่ง หุน สอง หุนก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
สรุปว่าการใช้ดอกเนี่ย รุ่นนั้นสามารถใช้ดอกได้หลากหลายกว่า
หลากหลายกว่าค่ะ
อ๋อนั่นเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือดอกที่ใช้กับ trimmer ทั้งหมดเนี่ยใช้กับตัวนั้นได้
ครับ แต่ว่าดอกอื่นๆไม่สามารถใช้
และ
trimmer ได้เพราะว่าหัวจับไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
นี่นั่นคือข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มาดูจุดของกล่อง control กันบ้างนะคะ
ครับผม ครับผมสำหรับกล่องควบคุมนะครับ จะใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือว่าเราสามารถนำสาย ยู เอส บี นะครับ ด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เสียบกับเครื่อง CNC นะครับ และด้านนี้ก็ไปเสียบที่สาย ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ได้นะครับ
ค่ะ
ได้ทั้ง คอมพิวเตอร์แบบ Windows หรือ Mac โอ เอส ก็ใช้ได้นะครับ
ถ้าเป็น Windows ต้องเป็น โอ เอส Windows เจ็ด ขึ้นไปนะคะ
ครับผม ส่วนถ้าท่านไม่ใช้คอมพิวเตอร์สั่งก็มี option อีก option หนึ่งคือเอาข้อมูลนะครับที่สร้างไว้แล้วหรือว่า ไฟล์ข้อมูลที่ท่านเขียนไว้แล้วเอามาเสียบแล้วก็สั่งงานกับได้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าการสั่งงานกับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจะได้หลากหลายกว่านะครับ
ค่ะ
เพราะเราสั่งงานได้ละเอียดกว่านะครับ ก็ถ้าให้แนะนำคือใช้คอมพิวเตอร์สั่งงานจะดีกว่านะครับ แต่ในกรณีที่ท่านจะใช้อันนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็สามารถทำได้เดียวกันเช่นกันครับ เขียนไฟล์เสร็จแล้วก็มาใส่นี้นะครับ แล้วก็ ยกคอมพิวเตอร์ไปทำงานอย่างอื่นได้นะครับ นั่นคือข้อดีนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้น CNC เครื่องนี้ถ้าใช้งานโดยผ่านการ์ดนะคะก็จะเป็น
ครับ
CNC Stand Alone เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องต่อกับคอมพิวเตอร์เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วกล่องข้างล่างล่ะคะพี่นานใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
ครับ กล่องด้านล่างนี้เป็นตัวปิดเปิด spindle ของรุ่นนั้นนะครับ รุ่น พันห้าร้อย วัตต์นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าท่านเลือกรุ่นที่เป็น
Trimmer
trimmer ไม่ว่าจะเป็น Marktech Makita หรือ Sensonum นะครับ ท่านกล่องนี้จะไม่มีให้นะครับครับผม
ค่ะเพราะว่ากล่องนี้ไม่สามารถใช้ควบคุม trimmer ได้
ใช่ครับ กล่องกล่องนี้จะสามารถนะฮะควบคุมรุ่น พันห้าร้อย วัตต์นั้นได้
ใช้ปรับค่าอะไรได้บ้างคะ
ครับ อันนี้ปรับความเร็วนะครับ สามารถปรับความเร็วได้
ความเร็วรอบ
ปรับความเร็วได้นะครับ
นะคะ
ส่วนปรับทิศทางก็ได้ แต่ทิศทางอย่าไปปรับนะครับ เพราะว่า
ตั้งไว้ให้แล้ว
ตั้งไว้แล้วทิศทางถ้าปรับไม่ถูกก็กัดไม่ดีนะครับ หรือกัดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม power ครับ ถ้าใช้งานกดปุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นปุ่มเปิด spindle นะครับ
ค่ะ
อันนี้ที่เห็นชัดๆก็คือปุ่ม emergency stop นะครับ สมมติว่าเราสั่งงานผิดพลาดแล้วอยากหยุดอย่างรวดเร็วก็กดปุ่มนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้สลับสำหรับสลับพอร์ตนะครับ ก็คือถ้าถ้าท่านจะต่อคอมพิวเตอร์กดปุ่มนี้นะครับ ถ้าท่านจะใช้การ์ดต้องกดปุ่มนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะใช้ไม่ได้นะครับ จะจะมีการแย่งพอร์ตกัน เราต้องสลับพอร์ตนะครับ
ค่ะ
ครับ จากนั้นนะครับก็การสั่งงานในเมื่อถ้าจะสั่งงานกับการ์ดเดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีใช้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ การ
ค่ะ
การการเข้าเมนูการ์ด
ค่ะ
ในในวันที่มีการซื้อเครื่องเราจะแนะนำให้นะครับ
อืม เป็นจอทัชสกรีนใช่ไหมคะ
เป็นจอทัชสกรีนครับ
ค่ะ
ครับ ก็การใช้ก็ไม่ยากครับ ก็จิ้มจิ้มจิ้มไม่กี่ทีก็ใช้ได้แล้วครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> ครับ
มา ต่อมามาดูการขับเคลื่อนกันบ้างค่ะ
ครับ การขับเคลื่อนเป็นภาษาไทยเรียกว่าสะพานเฟืองนะครับ ชุดนี้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า rack and pinion นะครับ ก็คือเป็นมีเฟืองขนาดยาว
ค่ะ
แล้วก็มีเฟืองขนาดเล็กในการขับเคลื่อนนะครับ ก็ความแม่นยำก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับสำหรับงานไม้นะครับ ครับ เช่นเดียวกันครับ แกน X ก็เช่นเดียวกันครับ เป็น rack and pinion นะครับ หรือว่าเฟืองสะพานนะครับ ส่วนแกน Z เป็น ball screw นะครับ ก็มีความแม่นยำสูงครับนะฮะและอุปกรณ์นะครับ safety ต่างๆ ก็มีสวิตช์นะครับ
ค่ะ
ป้องกันการชนการการเกินขอบ
การสั่งงานเกินขอบเขต
ใช่ครับ พอเครื่องวิ่งมาถึงสวิตช์นะครับ ก็เครื่องก็จะหยุดตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสวิตช์นี้ไปชนขอบเขตตรงนั้นเครื่องก็จะหยุดครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถพอพอเครื่องหยุดแล้วเราก็สั่งปลดล็อกนะครับ แล้วก็ใช้งานเครื่องได้ใหม่ครับ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรที่อยากจะแนะนำอีกครับ
อืม อยากทราบว่าระบบมอเตอร์แกน Y นะคะ มอเตอร์เดี่ยวกับมอเตอร์คู่เนี่ย มันทำงานแตกต่างกันยังไงคะ
อ๋อ มอเตอร์คู่
ของเราเนี่ยเป็นระบบมอเตอร์คู่นะคะ
ใช่ครับแน่นอนครับว่ามอเตอร์คู่เนี่ยยิ่งย่อมได้กำลังเยอะกว่าแล้วก็ได้ความแม่นยำนะครับเพราะว่าสองมอเตอร์เนี่ยทำงานร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
การการเคลื่อนที่ก็
การจะดันออกหรือการดึงเข้าเนี่ยเขาจะไปด้วยกันทั้งคู่
ใช่ ไปพร้อมกันเลยครับครับผมก็
ค่ะ ถ้าเป็นมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยจะมีมอเตอร์ตัวเดียวที่รับภาระการดึงทั้งสองฝั่งไปและและกลับด้วยค่ะ
ใช่ครับมอเตอร์คู่ก็จะเป็นที่น่าใช้กว่าแล้วก็เป็นระบบที่มาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ส่วนผลงานของเครื่องนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมติดตามดูในวิดีโอหน้าหรือในวิดีโอต่อๆไปนะครับท่านจะเห็นผลงานของเครื่องนี้นะครับถ้าเครื่องนี้ยังอยู่นะครับยังไม่ขายไปซะก่อนท่านจะท่านจะได้เห็นผลงานเครื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าขายไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอติดตามดูเครื่องหน้านะครับ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจเครื่อง CNC ขนาด สี่คูณแปด ฟุตนะคะ เรายินดีให้ท่านเข้ามาชมเครื่องดูก่อนได้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดการติดต่อและสเปคเครื่องได้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจเครื่องแต่ว่ายังไม่มีเวลาเข้ามาดูหรืออะไรเนี่ย กด subscribe ไปก่อนได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันหน้าเราลงผลงานของเครื่องนี้เนี่ย เราจะได้ลงผ่านช่องเราไว้เรื่อยๆค่ะ
ครับผมเราจะมีผลงานสำหรับเครื่องนี้มาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ถ้ายังไม่ขายนะคะ
ถ้าถ้ายังไม่ขาย <laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเครื่องนี้ขายแล้วก็เครื่องถัดไปก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนขึ้นไปในการสร้างนะคะ
ใช่ครับในการสร้างนะครับครับก็สำหรับการนัดดูเครื่องก็สามารถนัดดูได้นะครับกรุณาแอดไลน์มาที่ด้านล่างนี้นะครับเราจะเขียนไว้ถ้ามานัดก็ต้องแจ้งก่อนนะครับว่านัดวันเวลากันก่อนเพราะว่าบางวันเราสองคนไม่อยู่บ้านนะครับกรุณานัดก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอถึง
คลิกค่ะ
ครับพอถึงวันนัดก็เราจะส่งแผนที่ให้ท่านครับ
ค่ะ คลิกดูที่รายละเอียดใต้วิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ย้ำหลายๆครั้ง แล้วก็หรือว่าที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกอิเล็กทรอนิกส์ ดอท คอม ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็
ครบถ้วนเนาะ
ค่ะ ก็
งั้นพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ